สวัสดีครับ ผมใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศและคุณอยู่กับผมในรายการ Tech Chill หลังจากที่รายการตอนที่แล้วเนี่ยนะครับ เราพาไปดูการใช้งานของเจ้า Printer Instax Share กันแล้วนะครับ ก็มีหลาย ๆ คนถามว่าเจ้า Printer ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งปริ้นจากกล้องโดยตรงได้ไหม ล่าสุด fuji ก็ตอบรับกระแสออกมาแล้วนะครับ ว่าคุณสามารถที่จะสั่งปริ้นจากกล้องโดยตรงได้ โดยใช้กล้อง fuji ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีกล้องที่สามารถจะสั่งปริ้นเข้า Instax Share ได้เนี่ยจะมีอยู่ 3 รุ่นก็คือ Fuji X-M1 Fuji XA1 แล้วก็ Fuji XQ1 ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าทาง Fuji ก็บอกว่า Fuji จะทยอยทำเฟิร์มแวร์อัปเดตออกมา เพื่อที่จะสามารถที่จะสั่งปริ้นโดยตรงเข้าเจ้า Printer Instax Share กันได้ และในตอนนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ความสุขด้วยภารกิจจริง ๆ ครับ ผมจะเอากล้อง Fuji X-M1 ตัวนี้เนี่ยนะฮะไปถ่ายภาพผู้คนแถวนี้นะครับ แล้วก็ปริ้นภาพจากเจ้า Printer Instax Share ออกมา คอยดูกันครับว่าเจ้า Printer ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะปริ้นภาพออกมาแล้วแชร์ความสุขกับคนรอบข้างได้มากน้อยแค่ไหนครับ มาลองดูวิธีการเซตกล้องกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราอัพเฟิร์มแวร์กล้องเป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดแล้วเนี่ยนะฮะเมนูในตัวกล้องก็จะมีเพิ่มส่วนของ Instax ขึ้นมานะครับ วิธีการ setup เนี่ยง่ายมากก็คือเราเข้าไปที่เมนูก่อนนะฮะแล้วก็เลือกเป็นรูปประแจนะครับ ก็จะอยู่เมนูอันสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นรูปประแจอันที่3นะครับแล้วก็เลือกมันจะมีเป็น Instax Printer Connect Setting นะฮะซึ่งเราสามารถจะเข้าไปเซตค่าได้อย่างแรกเวลาที่เราเซตค่าก็คือในเรื่องของการเซตตัว Instax นะครับว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Instax ตัวไหน ซึ่งก็ไม่ได้ยากครับ แค่ดู Serial Number นะฮะด้านล่างของเจ้า Instax Share เนี่ยนะครับว่ามันเป็น Serial Number อะไรนะฮะแล้วเราก็ใส่ Serial Number อันนี้เข้าไปอยู่ในกล้องนะครับก็แค่ตั้งค่า Serial Number ให้เสร็จ พอตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะอีกอันหนึ่งที่เขาจะถามเราก็คือในเรื่องของ Password นะครับว่า Password ของเจ้า Instax Share เนี่ยเป็น Password อะไร ซึ่งค่า default ของ Printer Instax Share ที่มาจากโรงงานก็คือเลข 1 4 ตัว เราก็ใส่เลข 1 4 ตัวไปก่อนก็ได้ หรือถ้าใครตั้ง Password เป็นอันอื่น เราก็ใส่ตัวเลขที่เราตั้งค่าไว้นะแล้วก็กดโอเค แค่นั้นเองครับ มันก็จะเซตค่าให้เรียบร้อยหมดแล้ว เวลาที่เราจะสั่งปริ้นนะฮะก็เข้าไปที่ Playback Mode นะครับ เข้าไปที่ Playback Mode เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปที่เราจะปริ้นกดซ้ายขวาเลือกได้นะครับ ก็เลือกรูปเหมือนดูภาพปกติเลย พอดูภาพเสร็จปุ๊บนะฮะถ้าเราอยากปริ้นเราก็กดเมนูทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนมาเป็นเมนูอันล่างสุดครับ ก็จะมีเป็น Instax Printer Print นะฮะ พอเราเข้าไปเลือกเมนูตัวนี้เสร็จเขาก็จะ Connect กับตัวเครื่องให้นะครับแล้วเราก็กดโอเคเพื่อจะสั่งปริ้นแค่นั้นเองครับง่ายมากครับผม โหลดกระสุนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจแชร์ความสุขกันครับกับ Instax Share เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพผู้คนนะฮะคนในออฟฟิศเนี่ยแหละครับที่เดินไปมาแล้วก็แชร์ความสุขด้วยการปริ้นรูปให้ครับผมโอเคครับ1 2 3โอเคสวยครับผมชอบรูปไหนมากกว่าโอเคครับตอนนี้ผมกำลังปริ้นรูปนะฮะก็ง่ายๆเลยครับแค่ playback นะครับเปิดเมนูเข้า Instax Share แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยคือผม connect กล้องกับตัวปรินเตอร์เรียบร้อยนะฮะตอนนี้กำลังสั่งปริ้นแล้วครับ
ขึ้นบ้าง เดี๋ยวโดนหัว
ผม ฮะแค่นี้ครับ
ต่อไปหนึ่งดอกนะครับ
ได้รูปเรียบร้อยแล้วครับ
สองดอก
ได้รูปออกมาแล้วครับฮะเมื่อกี้เนี่ยสั่งปริ้นออกมาจาก Instax Share แล้วก็ผมรอแป๊บหนึ่งให้รูปก็ develop ขึ้นมาไม่นานนะก็ประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเอารูปไปให้เจ้าของรูปกันดีกว่าครับ ครับผมโทษครับได้รูปแล้วครับฮะ สวยไหม
เอาหมอบนะครับหมอบเข้าสามเหลี่ยม
เอาได้ไหม โอเคครับมา
เข้าหรือยังครับ
1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3โอเค ครับผมฮะได้รูปแล้วครับออกมาให้2รูปเลยฮะ
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ครับผมเป็นไงฮะชอบไหม
ชอบค่ะสวยมากเลย
เนาะแล้วก็มันใส่กระเป๋าตังค์ได้นะฮะเก็บใส่เป็นนามบัตรเลย
จะได้ให้แฟนใส่ด้วย
ได้ครับผมนี่ฮะ2ใบคนละใบครับผมฮะครับขอบคุณครับฮะ โอเค1 2 3โอเคครับผมฮะ ผมปริ้นภาพออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ2ใบครับเดี๋ยวให้เจ้าของภาพเลยดีกว่าครับผมฮะครับ เป็นไงฮะสวยไหมครับ
เลยขอบคุณค่ะ
ครับผม
มากเลยอะ
ฮะ โอ้โหเมื่อกี้นี่โดนลุมหนีออกมาแทบไม่ทันนะฮะเพราะว่าเจ้า Instax Share เนี่ยนะครับเวลาที่เราถ่ายแล้วก็แชร์ภาพให้เนี่ยคนอื่นๆก็อยากได้ภาพบ้างเรียกได้ว่าเป็นปรินเตอร์ตัวหนึ่งที่เรียกเพื่อนได้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยกระหน่ำปริ้นไปเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยครับว่าเหลืออยู่อีกกี่ภาพเดี๋ยวขอกดดูก่อนเวลาที่เราจะดูว่าจำนวนภาพนะฮะของเราเนี่ยเหลืออยู่อีกกี่ภาพนะครับก็แค่เปิดตัวเครื่อง นะฮะพอผมเปิดตัวเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาจะมีไฟบอกนะฮะจำนวนภาพว่าเหลืออยู่อีกกี่ภาพตอนนี้เนี่ยผมเหลืออยู่แค่2รูปแค่นั้นเองเดี๋ยวหลบไปเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนฟิล์มกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปแชร์ความสุขกันใหม่1 2 3โอเคครับผม สวยไหม นะฮะ เดี๋ยวปริ้นให้เลยครับผมฮะ ตอนนี้ฟิล์มยังเหลืออยู่อีก 3-4 รูปครับเดี๋ยวหาคนมาเพิ่มครับฮะ โทษนะครับขอถ่ายรูปได้ไหมครับฮะครับผมฮะเดี๋ยวเชิญตรงนี้ดีกว่าครับผมฮะ โอเคเรียบร้อยครับได้รูปออกมาแล้วครับผมขอบคุณครับโอเคครับ1 2 1 2 3โอเค โอเคครับ ครับผม ครับผมฮะ โอเคนะครับ1 2 3โอเค นะฮะแป๊บ นะครับ
สวย
คือฟิล์ม Instax เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเขย่า
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเวลาที่เขาปริ้นออกมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำยารีดออกมานะฮะแล้วเวลาที่เราสะบัดเนี่ยมันจะเป็นคลื่น มันจะกระพือวางไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวมันจะมาตัวนี้ดี ตัวปรินเตอร์ดี
สวย
โอเคไหม
โอเค
ฮะแจ่มไหมจะ1 2 3โอเค ได้ไหม ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมปริ้นออกมาให้เลย
เป็นยังคะ
กำลังปริ้นครับเดี๋ยว connect มันเป็น connect ผ่าน Wi-Fi กับปรินเตอร์ตัวนี้นะฮะมัน connect ขึ้นมาให้เสร็จปุ๊บแล้วก็โอเค transmit นะฮะแล้วก็รอประมาณ16 วินาทีแค่นั้นเองแป๊บเดียว แล้วมันก็จะปริ้นออกมาให้เป็นภาพ Instax เสร็จสิ้นภารกิจกันเรียบร้อยนะครับกับภารกิจแชร์ความสุขจาก Fuji Instax Share สนุกสนานมากมายครับฟิล์มหมดไปหลายกล่องเลยทีเดียวแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยนะฮะก็ใช้ Fuji X-M1 ตัวนี้นะฮะสั่งปริ้นผ่านระบบ Wi-Fi ซึ่งทำงานได้ง่ายมากนะฮะเราแค่ถ่ายภาพเสร็จปุ๊บแล้วก็กด Play สั่งปริ้นออกมาที่ตัวปรินเตอร์ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะแชร์ภาพได้ทันทีนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะสั่งปริ้นจากโทรศัพท์มือถือได้ด้วยก็เหมือนกับปกติเลยนะครับโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็สั่งปริ้นผ่านระบบ Wi-Fi เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแชร์ความสุขได้ง่ายๆเลยครับแล้วก็ใครที่ ใช้เจ้าตัว Instax Share นะฮะแล้วก็ห่วงว่าแบตเตอรี่เขาจะหมดเร็วไหมก็ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ 1 ชุดเนี่ยมันสามารถที่จะปริ้นได้ประมาณ 10 กล่องนะครับก็เรียกได้ว่าเยอะเลยทีเดียวหรือไม่ก็สามารถที่จะเสียบไฟข้างๆได้นะฮะจากตัว power bank ก็ได้นะครับก็จะเป็นสายเสียบเข้ามานะฮะแล้วก็มีปุ่ม reprint ให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสั่ง print เสร็จปุ๊บแล้วเราอยากได้ภาพนั้นอีกรูปหนึ่งเราก็กด reprint สั่ง print แจกได้เลยครับโดยรวมแล้วต้องบอกว่ามันเป็นปรินเตอร์ที่สนุกมากๆและเวลาที่เราแชร์ภาพเนี่ยนะคนที่เขาได้ภาพไปเขาค่อนข้างที่จะ happy กับภาพนะคือเวลาที่เรามีภาพตัวเองจับต้องได้แบบนี้ออกมาให้เขานะฮะหลายๆคนก็จะบอกว่าขอปริ้นอีกภาพได้ไหมนะฮะทั้งหมดนี้เป็นความสุขจาก Fuji Instax Share ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ ปริ้นออกมาแล้วครับเดี๋ยวเอารูปไปให้น้องๆเขาดูกันดีกว่า เอารูปมาให้อีกหนึ่งรูปครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ เนาะ สวยเนาะถ่ายออกมาสวยทุกคนเลย